สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะวันนี้มาแจ้งข่าวสารด่วนเลยนะคะให้ทันเหตุการณ์ของสัปดาห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะคะอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมดูดวงประจำสัปดาห์นะคะตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับรายการเทียนมงคลจักรวาลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ตัวอาจารย์แล้วก็ทีมงานเพื่อจะได้ทุ่มเท สร้างสรรค์งานแล้วก็สนับสนุนช่องเพื่อให้อยู่ได้ต่อไปอีกนานเท่านานเลยนะคะขอบคุณทุกท่านจริงๆเดี๋ยวช่วงเข้าพรรษาในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะถ้าใครอยากจะอุดหนุนอาจารย์นะคะอุดหนุนให้ช่องนี้อยู่ไปอาจารย์ก็มีบุญมาบอกเนาะให้คุณบูชาเทียนนะคะเทียนขี้ผึ้งนะคะคู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองเล่มนำกลับไป ใส่บาตรเก้าวัดเจ็ดวัดหรือกำลังวันเกิดของเรานะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งใกล้ๆก็จะอาจารย์จะวางแผนว่า จะต้องไปทำบุญถวายกับวัดใดเพื่อให้ส่งเสริมในดวงชะตาของท่านดีไหมอ่าแต่ถ้าใครจะอ่าบูชานะคะซื้อไปจุดให้กับสถานที่ที่ตนเองอยู่ถือว่าเป็นมงคลนะคะตลอดทั้งพรรษานี้นะคะใครอยากได้เทียนที่ดี เทียนที่เป็นมงคลนะคะก็ติดต่อได้กล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกมากจริงได้สองเล่มนะคะเป็นพุทธคุณที่ คุณเอาไปใช้จุดค้าขายก็ได้จุดให้บ้านเรือนร่มเย็นให้ภพภูมิต่างๆปรับแล้วก็ให้ แผ่นดินบ้านเรือนร้านค้ากิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองเพราะในสมัยก่อนการใช้ขี้ผึ้ง เทียนขี้ผึ้ง แท้ๆเนี่ยจะใช้แต่บ้านผู้ที่มีวาสนาบ้านขุนนางบ้านคนที่มีเงินเท่านั้นเพราะฉะนั้นใน สมัยนี้ถ้าเราได้ใช้ก็จะเสมือนหนึ่งว่าเราได้สร้างบุญบารมีให้กับเทวดาประจำตัวของเราไปจุดให้ที่บ้าน นะคะจุดให้ศาลเจ้าที่เจ้าทางต่างๆแนะนำว่าด้านนอกบ้านนะคะจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของฟืนไฟเนาะอืม เอาละทีนี้มาเข้าดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมนะคะดูดวงในช่วงวันที่หนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคมในชาวราศีกุมใครมีความเครียดอย่างไร พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะอืมเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้กันในชาวราศี ราศีกุมนะคะดวงชะตาของคุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลมากๆออกแนวที่ ตกกลางคืนจะนอนไม่หลับ ใครเป็นพิมพ์ไว้นะคะ นอนไม่หลับ เก็บเรื่องบางเรื่อง เก็บคำพูดที่ได้ยินมา เก็บบางพลังงานที่เรารู้สึกไม่ดี แล้วก็ทำให้ตัวราศีกุมสัปดาห์นี้จะนอนไม่ค่อยหลับ จะตื่นมาในช่วงตีสองหรือตีสามนะคะ ตื่นมาแล้วก็ติดภวังค์ นอนไม่ค่อยหลับ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวัง มีเรื่องเกณฑ์ชะตาให้ระวังเกี่ยวกับมนต์ดำด้านในเรื่องของเสน่ห์ด้วยนะคะ เกี่ยวกับยาแฝดหรือยาสั่งต่างๆ ต้องคอยสังเกตตัวเองด้วย ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงลงลึกเรื่องนี้ เพราะว่ามันมีเป้าสัญญาณที่ชาวกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับ แต่ถ้าใครมีอาการประมาณนี้นะคะ ก็ฟังเอาไว้ ในดวงชะตาของในชาวราศีกุม ถามเกณฑ์ชะตาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการงานคุณค่อนข้างที่จะเครียดมาก และยิ่งใครทำงานงานบริการ ร้านอาหาร ผับบาร์ การท่องเที่ยว การให้บริการต่างๆ คุณเหมือนจะเจอ จะเจอวิกฤตเข้าแล้วนะคะ วิกฤตในเรื่องของกิจการจะไปรอดไหม มีปัญหานะคะ แล้วคุณค่อนข้างที่จะกังวลกับ คนรอบตัว คือถ้าเป็นระดับเจ้าของกิจการไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่คุณจะเครียดว่าอยากจะนำพาองค์กรให้ไปได้ อยากจะไปต่อให้ได้รู้สึกกดดันมากๆ เป็นห่วงเรื่องกิจการ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของในชาวราศีกุม ให้คุณดูในเรื่องของถ้าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นกับองค์กรท่านมันสามารถยังไปได้อยู่ รายได้ยังพอค่ากับค่าใช้จ่ายอยู่ คุณก็ต้องวางแผนสองถ้ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในช่วงเดือนถัดไป แล้วก็เริ่มมีมาสัญญาณมาถึงช่วงที่อาจารย์บอก ก็ให้คุณปรับกลยุทธ์ในการขายหรือในการเข้าถึงลูกค้า คุณต้องรีบดำเนินการทันทีวางแผนประมาณนี้ ไม่งั้นคุณจะกดดันมากขึ้น เพราะ ในแต้มบุญของท่านเนี่ยมันมีในในดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างเครียดง่ายกังวลง่ายวิตกกังวลทุกอย่างเลย แล้วก็ทุกข์ค่อนข้างง่ายด้วย เพราะฉะนั้นคุณจงจัดการอะไรพวกนี้ไว้แบบ เขียนลงในกระดาษนะ แล้วก็ทางฝั่งที่เกิดขึ้นกับในฝั่งที่ ต้องแก้ไข เพราะฉะนั้นในเรื่องงานของในชาวราศีกุม คุณต้องรอบคอบมากๆ คุณต้องวางแผนให้ดี และต้องเผื่อว่า มีปัญหาเรื่องเงินจะ ทำอย่างไร จะไปปรึกษาใคร จะแก้ไขอะไร และถ้ามีคนหยิบยื่น หยิบยื่นความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ คนเข้ามา support มาสอนหรือมาแนะนำมาอ่ะอย่างบางคนมาดูดวงชะตาอาจารย์ก็แนะนำว่า หนึ่ง สอง สาม ควรทำแบบนี้เสียจากตรงไหน บางทีเป็นที่ที่บางทีเป็นที่ดวงของเรา บางทีเป็นที่ปัจจัยภายนอกเราควบคุมไม่ได้สภาวะเศรษฐกิจต่างๆ แต่มันจะคลี่คลายไหม ตรงนี้มันจะมีคนเข้ามา เข้ามาอาจจะมาทักมาทายหรือมาขอความช่วยเหลือหรือมาปรึกษามาหุ้นอะไรก็แล้วแต่หรือว่ามา ในเรื่องให้คำปรึกษาเรื่องการเงินนะคะแต่เหมือนคุณไม่ค่อยอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครกุมค่อนข้างจะหยิ่งในศักดิ์ศรีจะมีฟีลที่แบบไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครค่อนข้างแกร่งมากๆเลยเป็นราศีที่ใจค่อนข้างแข็งมากๆสัปดาห์นี้คุณยิ่งแข็งกว่าเดิมอีกนะจะค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครด้วย ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครไม่อยากจะให้ใครมาทวงก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์ห้ามอีกเรื่องนึง อ่าอย่าใช้คำว่าห้ามเตือนด้วยความรักนะแม่จะเตือนว่าในชาวราศีกุมถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกกดดันเครียดกุ้มอะไรก็แล้วแต่ให้คุณเนี่ยอย่า ไปลง บนโลกออนไลน์ ไม่งั้นมันจะลุกลามเป็นเรื่องใหญ่ๆจากที่ มันเป็นความเครียดในตัวเรา แล้วตกกลางคืนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโพสต์นู่นนี่นั่น กลายเป็นมันจะเป็นเรื่องให้คุณต้องตามล้างตามเช็ดที่หลังเพราะฉะนั้นปล่อยผ่านหรือไปเลื่อนเจอเขาว่าเราด่าเราไม่ต้องสนใจนั่นกรรมของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวท่านเลยเพราะถ้าท่านก้าวเข้าไปปุ๊บมันเหมือนจะมีอะไรที่วุ่นวายเกิดขึ้นอ่ะทีนี้เรื่องการงานการเงินมันจะเป็นอย่างนี้ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะแต่นี่ก็ไม่ใช่ดวงโดยรวมของชาวกุมทั้งหมดทั้งมวลเป็นการทำนายโดยรวมนะคะไม่ต้องเอาไปตัดสินใจอะไรทั้งหมด ถ้าจะปรึกษาดูดวงส่วนตัวค่ะจะได้รู้ว่าเนี่ยดวงเราเป็นแบบนี้ ทีนี้เกณฑ์ชะตาในเรื่องของความรักในความรักนะในความรักของในชาวราศีกุมมันก็จะมีความลับมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นใครที่เจอแฟนเจอคู่รักใหม่ๆเจอคนถูกอกถูกใจ คบกันไปคุยกันไปช่วยเหลือกันไปแต่ไม่ต้องเปิดเผยให้ใครรู้ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะเปิดเผยให้โลกรับรู้ขึ้นมางานจะเข้าคุณมีปัญหาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นรักกันไปดูแลกันไปถ้าคิดว่ายังไม่อยากเสียกันไปแต่ถ้า กล้าได้กล้าเสียนะคะคือก็เปิดไปนะคะถ้ามีปมอะไรอยู่มันก็จะได้สะสางแต่ว่าอาจารย์ว่าให้มันเป็นเรื่องๆเคลียร์ไปอย่างๆดีกว่าอ่ะทีนี้ในเรื่องของความรัก ความรักนะคะสำหรับคู่คู่ที่อ่าเป็นคู่เพศเดียวกันนะคะเป็นคู่ที่ ดูแลกันให้ความช่วยเหลือกันตรงนี้โดดเด่นมากคุณจะเจอคน รู้อกรู้ใจจะเจอคนที่คอยให้ความช่วยเหลือและ support อาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะหรือเป็นเพื่อนที่เข้ามา มาเยียวยาจิตใจของท่านตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆยังไม่เหมาะสมกับการที่วางแผนแต่งงานแต่งการหรือคิดไปจนแบบมีครอบมีครัวอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับในชาวราศีกุมแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วคุณออก กังวลในเรื่องของ คุณจะค่อนข้างที่วางแผนกับลูกมากเกินไป เรื่องการเรียนการงานของเขาก้าวก่ายชีวิตเขาเยอะเกินไป เสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นเด็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นในชาวราศีกุมนะคะ ถ้ามีลูกให้คุณดูเขาอยู่ห่างๆนะคะ หรือเป็นแม่เป็นพ่อคุณก็ เวลาสวดมนต์เนี่ยให้คุณส่งพลังให้กับลูกด้วย มันก็จะมีพลังทิพย์บางอย่างที่ดูแล ในอีกมิติหนึ่งของลูกของคุณให้ให้ลูกคุณเป็นคนดีได้นะอาจารย์อาจารย์เชื่อเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ให้ลูกศิษย์หลายๆคนส่งพลังบางคนนี่อยู่ลูกอยู่ต่างประเทศ ทำอะไรมากไม่ได้ ก็ได้แต่สวดมนต์ส่งพลังบารมีบุญไปให้นะคะ สิ่งต่างๆก็จะได้คุ้มครองลูกด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ก็เหมือนประมาณว่า เออบังคับมากก็ไม่ได้ ปล่อยก็กังวลนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยู่ในจุดที่สบายใจก่อนดีกว่าไหมกุม สัปดาห์นี้โดยสรุปเลยในชาวราศีกุมนะ ค่อนข้าง ออกจะแนวที่ วิตกซึมเศร้าแพนิค อืมอาจารย์เป็นห่วงในชาวราศีกุมมากๆนะคะ แล้วก็ถ้านิวิธีแนวทางในทางการแก้ไขให้ระบายเรื่องนี้กับเพื่อนสนิท นะคะ หรือเช็คดวงชะตาแล้วก็วางแผนเราจะได้รู้ในแนวทางของดวงเราว่า มันติดปัญหาตรงไหนเพื่อจะได้มีแนวทางในการวางแผน อย่าปล่อยให้มันเลยเถิดจนฟุ้ง ฟุ้งจนกว้าง ความคิดมันกว้าง มันเก็บไม่ได้ว่ามันเครียดตรงไหนเรื่องอะไรกันแน่ มันก็มีพลังงานที่เหมือนคนที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก มันก็ห้ามให้คิดไม่ได้หรอก มันเลยเถิด มันเลยเถิด มันคิดจินตนาการไปถึงไหนนะคะ เพราะฉะนั้น แต่ถ้ามันเกี่ยวกับสัมมาอาชีพของคุณ เอามาเอาความฟุ้งพวกนี้มาแต่งเพลง เอาความฟุ้งพวกนี้มาเขียน สคริปต์ในการที่จะออกคอนเทนต์อะไรต่างๆเนาะ หรือในการที่จะแต่งเพลงอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใช้ได้ มันจะเป็นอารมณ์ที่สามารถสร้างสรรค์ทางด้านพลังจิตวิญญาณอะไรต่างๆได้นะคะ ก็ ให้กำลังใจในชาวราศีกุมที่ต้องเข้มแข็ง แล้วก็เป็นผู้นำให้กับทุกๆคนในบ้านในองค์กรของท่าน แล้วก็ในครอบครัวของท่านเองนะคะ อ่าสวัสดีทุกๆท่านค่ะ รับชมจากที่ไหนกันบ้างคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวย ใครทุกข์ใครร้อนเราก็จะไม่ทุกข์ด้วย มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ พิมพ์ราศีที่ท่านเกิดนะคะ แล้วก็จังหวัดหรือประเทศนะคะ รับชมจากที่ใดนะคะ แล้วก็อยากจะถามอะไรเป็นพิเศษก็ถามได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะคะ ให้ช่องรายการเทียนมงคลจักรวาลนี้อยู่ต่อๆไป แล้วก็ใครอยากจะ โชคดีเฮงปังนะ ช่วงเข้าพรรษา สั่งเทียนขี้ผึ้งมงคลจักรวาลไปใส่บาตรไปถวายเทียนตามวัดวาอารามตามกำลังวันเกิดของท่าน นะคะ หรือถ้าท่านไม่มีเวลา อาจารย์ก็จะไป ดำเนินการรวบรวมแล้วก็ไปถวายให้ ตอนนี้เราถวายได้หลายๆวัดแล้วต้องบอกว่าไปปุ๊บพระอาจารย์ก็จะรีบเก็บเทียนของท่านไว้ประกอบศาสนาพิธีก่อนเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไปถวายแล้วพระ สงฆ์ท่านก็เก็บไปไว้บูชา แล้วท่านจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร แล้วก็ถ้าจะมูเตลูขั้นสุดนะคะ ในช่วงเข้าพรรษา ให้คุณเช่าบูชานะคะ ซื้อเทียนขี้ผึ้งมงคลจักรวาลไปที่บ้าน ไปจุดที่หน้าร้านหน้าบริษัทของท่านที่ศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อให้เสริมพลังธาตุไฟดึงดูดเรื่องการเงินให้มีแต่ความโชคดีและให้เงินเข้ามาแบบรวดเร็วฉับไวนะคะ ต่อไปเป็นยุคของธาตุไฟแล้วต้องเสริมด้วยกระสินไฟนะคะ เทียนหนึ่งกล่องมีสองเล่มนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะให้จัดส่งไปที่บ้านหรือว่าจะให้อาจารย์ไปทำบุญให้ก็จะรวบรวมไปตามวัดวาอารามต่างๆนะคะ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วย